ตัวคีย์ในวันไหนว่าถ้า
อ๋อเป็น key แท้ที่ค่อนข้างเสี่ยงว่า กูใช้แล้ว ข้อมูลกูจะหายเมื่อไหร่
ปิดไฟต่อหน้าเลย
อยู่ๆก็ปิดไฟอัด
<laughs>
นึกแป๊บนะว่ามันมีไอ้นี่ตรงไหน ว้าว
อะไรไฟฉายไฟเทียนไฟแช็ก
แอร์ ไฟแช็กไฟแช็ก ขึ้นไม่ได้มันมืดเกิน ตัวกูไม่มีเอ้ยตัวกูมีอยู่ เฮ้ยไฟเปิด
เฮ้ย ปกติห้องนี้ไม่ใช่ไฟสีนี้
What the fuck ใจเย็นๆนะเธอกูยังไม่ได้เล่น episode แรกเลย เดี๋ยวก่อนขอเอา episode นี้ก่อนนะจ๊ะ รู้แล้วกูผ่านมาเยอะแล้วไม่ต้องแนะนำกู รูปวาดของแพนด้า
เออ
ลูซี่ chapter เพื่อน ชิบหายแล้ว Insidious แปลว่าอะไรวะ ดูแต่หนัง เสียวเว้ย <laughs> เสียวเว้ย เสียวเว้ย เสียวโว้ย <laughs> เสียวโว้ย เสียวว่ะ
อ้าว
เสียวเว้ย
เราต้องทำอะไรอะ <coughs>
น็อกน็อก แป๊บหนึ่ง <laughs> วันนี้จิตไม่โอเคเลย <laughs> ทำไมเมื่อวานกูมีแรงวันนี้ไม่มีแรงวะ ว้าว
อุ้ย โอ้ จะหันไม่ให้สัญญาณฉันเลยนะ
โอ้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 ดูเคาะ อ่ะมึงเคาะมึงเคาะอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนเคาะเธอเคาะฉันเคาะ
<coughs>
เธอเคาะฉันเคาะ วู้ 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 ผีป้ากูก็เจอมาแล้วผีเด็กมันจะเท่าไหร่ เอ๊ะดูเลย ทำไมกูไม่มีแรง ไปไหนต่อดีวะ เจ็บพี่อะไร
หืม
ทีวีเปิด
ทีวีเปิด มีภาพด้วย
save แป๊บ
<laughs> save ทุก19
อืม อะไรเอ่ย หนัง อะไรอะ งานแต่ง What? มึงจะ กูตกใจนึกว่าตุ๊กตา เจ้าสาว อย่า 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 ทำหน้าเจ้าสาว <laughs> ทำหน้าน่ากลัว
<laughs>
อมเข้าไป <laughs> ถ้าไม่กูคิดดีเป็นกูคนที่อย่างนี้เนี่ย งานแต่ง เออเนี่ยวนมาอันเดิม
เออ เออ
เปิดต่อให้กูด้วยก็ไม่ได้กำลังเพลินๆเลย
<coughs> อ่ะ
โอ้ จะร้องไห้ ห้องไหนวะน่ะห้อง ใต้ดิน ที่หมุนเพลงกูเดินจนกูจำได้แล้วเนี่ย
<laughs>
ฮ่า
แค่หน้านี้ปะ
ข้างหน้าเนี่ยแหละ ฮ่า ฮ่า <laughs> วันนี้ใจไม่ได้เลยวะทำไมใจหมาอย่างงี้วะ <laughs> กูต้องเล่น episode เด็กน้อยให้จบกูถึงจะไปต่อได้ กูกลัวอะไรเนี่ย
นี่ดูหน่อย
นี่มันตอนกลางวันนี่มันตอนกลางวัน
<laughs>
ตู่เพราะกูแดกกาแฟเหรอเพราะกูแดกกาแฟเพิ่งจะแดกเสร็จใจเลยเต้นตึก
คาเฟอีนเยอะไปหน่อย
ไม่รู้ เออคาเฟอีนเยอะเกินไปสรุปหัวใจกูวายตาย ไอ้เหี้ยตกใจแมว น้องมันดูดบุหรี่แน่เลย อยากได้ Windows Theme แล้วอ่ะให้พี่เจมาเล่นด้วย
โอ้โห
แจมจอ เฮ้ยอ๋อผมเมื่อวานเล่นอีเกมตุ๊กตาแน่เลย
เกมนั้น พี่ทำไมรู้สึกว่าพี่ว่าเกมนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเกมนี้น่ากลัว
นี่เป็นคนกลัวตุ๊กตาไงแล้วแบบเจออีนั่นไปแล้วบวกกับอีนี่
<laughs> ถ้าตอนเด็กด้วยเนาะ
กินน้ำแป๊บ ว้าว ว้าว
เลือกไม่ถูกเลยจะกลัว <laughs> เกมเลยจะกลัวทีเนี้ย
กลัวไปหมดแล้ว เสียงกล้อง พ่อไปยังวะ ถ้าพ่อไม่ไปนี่กูก็แหกปากรัวๆช่างแม่ง
คำดาวคำดาว <laughs> มันยังไม่มีอะไร
เออเสียงกล้อง เออฮีโร่อ่า
อุ้ย เงา
เงาอ๋อเงากล้อง
เงากล้องเหรออ๋อ
จะตินมึงจะเข้าห้องไม่ได้
อันนั้นคือผีเด็กเหรอ
ใช่
มันจะพุ่งหาแล้วเราก็ยิงแฟลชใส่มันเนี่ยเหรอ
ไม่รู้มันจะพุ่งหรือเปล่าแต่มันเดินเหมือนเตรียมชาร์จกูเต็มที่เลย
ไอ้เราก็แค่ยิงหน้ามันเออ
กูอยากได้ปืนนะ
ยิงไงปืน <laughs> ปืนแฟลช
ยิงแม่ง ว้าวว้าว ว้าวว้าวมันไปสักที
เฮ้ย
ว้าว
มาแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
ไม่
ว้าวว้าว
น้องสาวมันตัวใหญ่จังเลย
ว้าวมึงจะไปมันแล้ว
พี่นึกว่าจะตัวเล็กกว่านี้เนี่ย ไปแล้ว
มันหลอกเราเดี๋ยวมันก็วิ่ง ไหม เฮ้ยกูรำคาญแทนกูจะโพสอะไรบ่อยๆ เฮ้ยกูไม่ใช่ กูไม่ได้กากกูไม่กากกูไม่ได้กากขนาดนั้น
เออไปแล้ว อุ้ย <chuckles> อะไรอะ
เข็ม
เข็ม
ทำไมวันนั้นกูเล่นแบบไม่กลัวอะไรเลยทำไมวันนี้กูเป็นอย่างนี้วะเนี่ยทำไมวันนี้กูไม่ได้เลยวะ เฮ้ยกูผ่านผีมาตั้งเยอะแล้วมึงกลัวอะไร กลัวอะไร ไม่เดินละเดินดิ
<clears throat> <chuckles> เริ่มสั่น
ไม่ได้มันคงไม่เอาเรามันคงไม่เอาเราหน้าประตูนี้หรอกมั้ง
ยังหรอก
เปลืองเมมกล้องชิบหายในตอนเนี้ย
โหอะไรอะ
เต็มไปหมดเลย เหรอ จะตีนอยู่ของร่วง ความบันเทิงรอกูอยู่
<chuckles>
ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ในห้องนี้ใช่ไหม
ห้องลูกอะ
มีทั้งห้องลูกแต่เหมือนมันหมุนมันเนี่ย เส้นหมอยมันไปทางนี้
อ๋อ <clears throat> <chuckles>
อ้า ว้าว
ปึ๊บ
ว้าวว้าว ว้า
โอ้
ว
มาเป็นหน้าเลย อ่ะ ไม่ไม่ต้องแฟดละ
โอ้ยเต็มหน้าเต็มตากูเลย อุ้ยอุ้ยมันมืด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  อะไรแดงๆวะนะ
อ้าวนั่งอีกแล้ว
เครียดนั่งไป เพลีย เฮ้ย ไฟแช็ก
เฮ้ยมีควันด้วย
โอ้ มันแบบขัดซีนก็ไม่บอกไอ้สัตว์
โอ้ สะดุ้งเลย
เออ อ้าว
โอ้โห
What the fuck อะไรวะเนี่ย เออแต่มันก็สว่างแล้วแหละโอเค It's useless เออยูเต็มยูเด็กกูจะถือไว้เนี่ยแหละ ตุ๊กตาหมีในป่า ลูซี่กูโดนลากไปฆ่าในป่าเหรอ ตุ๊กตาเต็มเลยตุ๊กตาในห้องนอนเราทั้งนั้นเลยนะ นี่มึงวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ
นี่เหมือนบันไดเรือพี่เลย <laughs>
บันไดเรือ ฉันคือลูซี่ สวัสดีลูซี่เสียงจากทีวีเหรอ ฉันจะเป็นเพื่อนของเธอลูซี่ เสียงจากวิทยุเย็ดแม่ โอ้มีเงาออกมาจากทีวี เอาลูซี่โมโหเลย ลูซี่โมโหอะไรสักอย่างลูซี่เลยมาที่บ้าน
อุ้ย บ้านที่เราอยู่
เออ เพ เปโกะ
กาเหรอ
ตัวอะไรสักอย่างเขียวๆไม่กาก็นก Friend did it เพื่อนเป็นคนทำ นกเหรอเผื่อปล่อยนก เผื่อปล่อยนกหรือเปล่า ไหนเราก็ไม่ได้ดู spoil ว้าว
<laughs>
กูหลอกกู กูกดพอดอยู่มึงอย่าขยับอีกนะ
ไปหา ไปอันนี้เลยก็ได้มั้งไป ด้านไหนนะเอ้ย อะไรอ่ะ
ไฟฉายฉายไม่ได้ห้องล็อกไฟแช็กเปิดไม่ได้
ไม่ด้านขวาเมื่อกี้มีเหมือนบอร์ดอะ
มันเล่นกูเน่
เนี่ยมีบอร์ดที่บอกอะไรอยู่
นี่ดักเสร็จหันอยู่ มึงอะไรหันกูเนี่ยไอ้เหี้ย
โดนแล้ว
ไม่กล้าเดินไปไหนแล้วว่ะ โอ้
อุ้ย
มันไม่ใช่ทอสเลย คุยอะไรล่ะ ไฟเสียเองอะ
เฮ้ยมาแล้ว ปกติแล้ว ที่ว่ามันหาในประตูแดงนั่นแหละ อุ้ยมาแล้ว
แล้วกูจะหนียังไงกูถามแค่เนี้ย
หมดละ มาแค่เนี้ยเหรอ
มาแค่เนี้ย แค่เนี้ย โอ้ยเด็กเหี้ยเอาความกลัวกูคืนมา <laughs>
ป้ายังไวกว่าตั้งเยอะ
พวกนี้ใช่ไหมมึงถึงได้ให้แบบ episode เด็กน้อยก่อนเพราะมันเดินช้า แล้วกูแค่แบบ เพราะยายทำอะไรกูไม่ได้กูคือต้องวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วก็วิ่งเข้ากระจก โอ้โหอีสัตว์เอาความกลัวกูคืนมา
<laughs>
โอ้ยอีเหี้ยกูก็นึกว่ามึงจะไวกว่านี้แบบกระชวกกระซากกระชากไส้กู แบบในฟาสโมมันมีผีบางตัวมันจะคานมาหาไงก็นึกว่าแบบนั้น แล้วกูเดินปื้อแล้วทีเนี้ย ห่าเอ้ย โอ้
อุ้ยโอ้โห
กูไม่มีไฟแช็ก เด็กเหี้ย สนุกมึงไหมสัตว์สนุกมึงไหม เดินก็ช้าอีเวน
เดี๋ยวน้องโกรธน้องวิ่งนะ
ดูมันปิดหมดเลย กูไม่เห็น น้องโกรธเดี๋ยวกูจะเอากล้องนี่แหละปาใส่กูหมดแล้วความกลัวมึงเดินช้าชิบหาย ไปเช็ค
ยังไง
ได้แล้ว
เย้
โอ้ยกลัวกลัวมึงจังเลยอีควายเดินช้า
<laughs>
อีขาสั้นเนย <laughs> กูยังไม่ได้ฉายไฟฉายให้มึงสักแช็ค <laughs> กูเดินเฉยๆหยิบไฟแช็คด้วยมึงนี่ เอาความกลัวกูคืนมานะอีห่า
ได้ไหมฮะอ่ะ <laughs>
ฮ่าฮ่ากูรู้สึกโง่ กูพลิกทุกอันยกเว้นอันนั้น เฮ้อโอเค
เห็นไหมพี่บอกแล้วมันน่าจะอยู่ในนี้แหละนี่ไงเข็มฉีดยา
เออ
โดนจิ้มเลย
เก็บไว้
อุ้ย
อุ้ย
เอออะไรอ่ะ
ลูซี่ฟังฉัน ฉันอยู่กับเธอลูซี่ อยู่กับฉันนะลูซี่ มันแย่นะลูซี่ มันควรจะไปนะ อย่าบอกใครนะลูซี่เธอกับฉัน ฉันอยากจะช่วยเธอ มันไม่เหมือนกับที่เธอเห็นนะลูซี่ ผู้ปกครองของเธอไม่เข้าใจเธอหรอกลูซี่ สิ่งเดียวที่เธอเข้าใจ คือจัดการกับมันซะลูซี่ จะทำเลยลูซี่ ทำเลย เอามันออกไปซะลูซี่ ทำมันซะลูซี่ เอามันออกไปลูซี่ ทำมันลูซี่
ไม่แปลแล้วเหรอ
มันเป็นคำเดิมๆไง กำลังกลัวอยู่มีเสียงคนร้องไห้อยู่ข้างๆ ว้า
อุ้ย
<laughs> ไม่กูไปด้วย
เอ้ยดูในรูปนี้มันเรียงลำดับเหตุการณ์ยังไง อ่าคัตซีน
คือลูซี่ได้ยินเสียงจากทีวีได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดจากทีวีกับวิทยุ แล้วเสียงนี้ก็ประมาณว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจเธอหรอกแต่ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง แล้วมันก็คือ พูดคำแย่ๆแล้วก็เหมือนบังคับให้เนี่ย มันน่าจะเป็นเสียงความคิดของลูซี่ว่ากูจะเล่นยาดีหรือกูจะไม่เล่นยาดี กูมาอยู่ที่นี่อีกแล้วอีเหี้ย
<laughs>
กูหนีมึงไม่พ้นจริงๆ
กองไปไหนแล้ว
ยังอยู่อยู่อยู่ เฮ้ยไปเช็ค มืด ใช้ไม่ได้อีก
โอ้ปลั๊กไฟหายหมดเลย
ปลั๊กเสีย
ก็คือที่อยู่กองอยู่ที่พื้นนั่นคือปลั๊กทั้งบ้านเลยมั้งเนี่ย
โอ้โหมึงเล่นเฮียอะไรของมึงนี่อีลูซี่อีสัตว์ เฮ้อ เล่นส้นติ
เออ
กดผิดกูจะกดแชร์โอ้ยกดโหลด
เรียบร้อย
เรียบร้อยกูอยู่ไหนเนี่ย
ยาว
เออได้
อ่ะไม่เอาไปสองอันเลยอะ
ง่าวเว้ย อันนี้มีแค่2อันเนาะ
เฮ้ยตรงนั้นจุดได้
เรา เต็มไปหมดเลย
กลับไม่ได้หรอกสวิตช์บ้านมันหาย
ไขมันก็สรรหาเอาไปเล่นเหลือเกิน
เนี่ยจุดได้ ปิดร้อนแล้ว
ไม่หลอนได้ไงเขาห้องมืดมืด ร้องอยู่ไหนวะ งานหยาบแล้วกู
อู้ยมาแล้ว
ห้องตัน งานหยาบแล้วกู มี
ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
ห้องนี้ห้องเดียวเลยเนี่ยที่จุกได้ มาดิขาสั้นมึงมามึงมา มึงมา มึงมาขามึงสั้นมึงมามึงมามึงมาบ้านมึงบันไดเยอะนี่บ้านมึงบันไดเยอะนี่มึงมาดิ ห่อยโดด อ้าวเทียนหมด <laughs> ไอ้กดผิด มึงร้องอยู่
ต้องกินทีหมดขวดเลยเหรอ
ตายห่าแน่กู
มาอีกแล้ว ที่เดิมเลย
แล้วกูก็ต้องวนที่เดิม
<laughs>
ห้อยโดด มาอีขาสั้นมึงมา มา เร็วๆตามกูให้ทันนะตามกูให้ทันนะ
นี่คืออะไรจิตร้อนเหรอ
ใช่ น่าจะใช่
โอ้โห
ว้ายอีขาสั้น
<laughs>
โอ้ยกลัว กลัวมึงจังเลย โอ้โห มึงดึงกรามกูอย่างนี้เลย ศัลยกรรมช่วยคุณได้นะคะ ไปเช็ค มึงเอง
เช็คติดประตูไฟแช็กติดประตู
ไปเช็ค มึงทำกูเสียเวลาเลยเนี่ย ไฟเช็คไอ้หอย มึงติดประตูซะกูต้องมาจุกผีเลย ไม่รอด อ๋อ sanity มันหนักเกิน มันเลยวิ่งไวแล้วมั้ง ไฟเช็คกวนตีนมึงอะ เข้าไม่ได้
อุ้ย
กูหันหน้าพอดีอีควายเอ้ย อดเลย อดไปได้อีดอก ไม่น่ารอดแล้วกู ทะลุประตูไปอีควาย เฮ้ย